อัปเดตผลงานของวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลา สองนาฬิกา จะมีการดวลแข่งที่น่าสนใจระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่จากอังกฤษที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปาร์ต้าปรากยอดทีมจากสาธารณรัฐเช็กในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดนี้เป็นการต่อสู้ของสองทีมที่มีสไตล์การเล่นและระดับที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งทำให้แฟนบอลหลายคนจับตามองว่าใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ สภาพทีมและฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ ฟอร์มและสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาขึ้นชื่อในเรื่องการครอบครองบอลที่เหนียวแน่นและการโจมตีที่หลากหลายด้วยนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงงอ โดยเฉพาะในเกมรุกที่ซิตี้มีประสิทธิภาพสูงไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของผู้เล่นแนวรุกการจ่ายบอลที่แม่นยำและการโจมตีจากตำแหน่งต่างๆ ในฤดูกาลนี้ซิตี้ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีแม้บางช่วงจะมีปัญหาในแนวรับแต่การเล่นในบ้านที่เอติฮัดสเตเดียมยังคงเป็นสิ่งที่พวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมการที่พวกเขายังไม่แพ้ใครในบ้านหลายเกมติดต่อกันชี้ให้เห็นถึงความยากในการที่คู่แข่งจะมาเก็บแต้มจากสนามแห่งนี้ได้ง่ายๆ จุดเด่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่การโจมตีจากผู้เล่นทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นแดนกลางหรือกองหลังที่มักขึ้นมาช่วยทำประตูได้เสมอการครองบอลเป็นหัวใจสำคัญในการเล่นของพวกเขาเป๊ปเน้นการบุกแบบเป็นระบบคอยดึงจังหวะแล้วเร่งเกมเมื่อเห็นโอกาส ฟอร์มและแนวทางของสปาร์ต้า ปราก สปาร์ต้าปรากแม้จะไม่ได้อยู่ในลีกที่มีการแข่งขันเข้มข้นเท่าพรีเมียร์ลีกแต่พวกเขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเล่นเกมรุกที่ดุดันและการป้องกันที่เหนียวแน่นในลีกเช็กพวกเขามีประสบการณ์ในเวทียุโรปเช่นกันแม้จะไม่โดดเด่น เท่าซิตี้แต่ทีมนี้ไม่ใช่ทีมที่น่าประมาทการเล่นที่เน้นรัดกุมและรอจังหวะโต้กลับคือจุดแข็งของสปาร์ต้าโดยเฉพาะเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนสปาร์ต้าปรากมีแนวรุกที่ทรงพลังและสามารถทำประตูได้จากหลายตำแหน่งอย่างไรก็ตามจุดอ่อนที่เห็นได้ชัดคือแนวรับที่ยังไม่แข็งแกร่งพอเมื่อต้องเจอกับทีมระดับสูง หากพวกเขาหวังจะสร้างเซอร์ไพรส์ในการเยือนซิตี้พวกเขาจำเป็นต้องเล่นอย่างมีวินัยในเกมรับพร้อมทั้งหาจังหวะเล่นสวนกลับที่เฉียบขาด การเผชิญหน้ากันในครั้งแรกและความสำคัญของเกม นี่เป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และสปาร์ต้าปรากในการแข่งขันระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งทำให้ทั้งสองทีมไม่มีประสบการณ์ตรงในการดวลกันอย่างไรก็ตามความสำคัญของเกมนี้คือการสร้างความได้เปรียบในการผ่านเข้ารอบต่อไปทั้งสองทีมอยู่ในกลุ่มที่มีการแข่งขันสูงการเก็บสามแต้มในเกมนี้จะช่วยให้โอกาสของทั้งคู่ในการผ่านเข้ารอบต่อไปสูงขึ้น ซิตี้ต้องการจะรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมต่อไปและการเล่นในบ้านจะเป็นข้อได้เปรียบสำคัญสำหรับพวกเขาฝั่งของสปาร์ต้าปรากคงต้องเล่นเกมรับอย่างเต็มที่และพยายามรอสวนกลับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด พวกเขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุด แทคติกและการวางเกม แมนเชสเตอร์ซิตี้จะยังคงใช้การครองบอลเป็นหลัก โดยเป๊ปจะเน้นการจ่ายบอลสั้นและคุมจังหวะเกมในแดนกลาง เพื่อลดโอกาสที่คู่แข่ง จะได้เล่นสวนกลับแนวรับของซิตี้แม้จะมีจุดอ่อนบ้างแต่ก็จะได้เปรียบในการเผชิญหน้ากับกองหน้าของสปาร์ต้าปรากที่ไม่รวดเร็วเท่ากองหลังของซิตี้ สปาร์ต้าปรากจะเน้นการตั้งรับลึก และใช้ความเร็วของงอผู้เล่นในแนวรุกเพื่อหาจังหวะโต้กลับบอลหากพวกเขาสามารถหยุดเกมรุกของซิตี้ได้ในช่วงต้นเกมโอกาสที่จะได้ผลการแข่งขันที่ดีจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่ต้องรับมือกับแรงกดดันของซิตี้ตลอด เก้าสิบ นาทีจะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับทีมเยือน สรุปและความน่าจะเป็น ด้วยความแข็งแกร่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งในด้านคุณภาพของนักเตะและแทคติกการเล่นการเล่นในบ้านของพวกเขาจะเป็นสิ่งที่สร้างความได้เปรียบอย่างมหาศาลถึงแม้ว่าสปาร์ต้าปรากจะเป็นทีมที่มีความสามารถในลีกเช็กแต่การมาเยือนสนามของซิตี้ในศึกใหญ่เช่นนี้เป็นงานที่ยากเกินไปการที่พวกเขาจะเก็บแต้มออกไปได้นั้นต้องพึ่งพาความผิดพลาดของซิตี้หรือการเล่นที่สมบูรณ์แบบในการป้องกัน คาดการผลการแข่งขัน แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีโอกาสเก็บชัยชนะในเกมนี้สูง เนื่องจากความแข็งแกร่งและฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าการเล่นในบ้านจะเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมคาดว่าซิตี้จะเป็นฝ่ายควบคุมเกมและเก็บสามแต้มได้สำเร็จขณะที่สปาร์ต้าปรากอาจจะต้องยอมรับความพ่ายแพ้แต่ก็มีโอกาสที่จะสร้างปัญหาให้เจ้าบ้านได้บ้างในบางช่วง ความน่าจะเป็นของผลการแข่งขัน แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สปาร์ต้าปรากชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์